ไซเมอร์เราหาอะไรที่ว่าเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไม่เป็นอัลไซเมอร์ดีกว่า ก็มาเจออภิธรรม ตอนแรกที่มาเจอเนี่ยก็รู้สึกว่ายุ่งยากใจ เอ๊ะอะไรก็ไม่รู้ เราไม่เคยรู้ตัวเราเองเลยว่า
เจริญพร
ตัวเราเนี่ยประกอบไปด้วยรูปมีถึง ยี่สิบแปด รูป
เจริญพร
ประกอบไปด้วยจิตนะคะ ก็คือนามนะคะจิตกับเจตสิก ซึ่งดวงจิตมีถึงตั้ง แปดสิบเก้า ดวง นะคะ แล้วก็หรือนับโดยพิสดาร หนึ่งร้อยยี่สิบหกดวง
เจริญพร
เจตสิกอีก ห้าสิบสอง ดวง เราไม่รู้เลยว่าตัวเราเนี่ยจริงๆแล้วประกอบด้วยอะไรนะคะ
เจริญพร
ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยรู้แล้วก็เอ๊ะพอมานั่งเรียนเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ แต่พอเริ่มเรียนไปเรียนไปทำให้เรารู้ตัวเราเอง ที่เรียนเนี่ยเพื่อเราได้เรียนรู้ตัวเราเอง อายุราชการคือทำงานมามีอายุหกสิบกว่านี่ยังไม่รู้เลยว่า
เจริญพรเจริญพร
ร่างกายเราเป็นยังไงนะคะแต่พอมารู้แล้วก็รู้สึก
อืม
ทึ่งอ่ะ และทำให้เรารู้ว่า
อืม
รู้รู้กับตัวเราแล้วก็รู้ปัจจุบัน รู้เท่าทันตัวเราเองด้วยนะคะ
เจริญพร
แล้วก็มีความรู้สึกว่าซาบซึ้งนะคะ ในองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม ใช่
ที่ท่านได้ตรัสรู้แล้วก็บอก แล้วก็รู้ว่าธรรมะเนี่ยก็คือธรรมชาติที่มันอยู่กับผู้โลกเนี้ยมาตั้งนานแล้ว
เจริญพร
แต่ว่าไม่สามารถที่มีใครที่จะค้นพบนะคะ
เจริญพร
พระพุทธองค์ก็ดีที่ค้นพบ แล้วก็มา มาถ่ายทอดนะคะ แล้วก็คิดว่าอภิธรรมก็คือเป็นธรรมะนะคะ ที่พระพุทธองค์เนี่ยให้รู้ให้เรารู้และให้เรารู้ตัวเอง แล้วเนื่องจากว่าเอ่ออยู่วัดมเหยงเนี่ยท่านเจ้าคุณนะคะ ก็คือหลวงพ่อเนี่ย
ใช่ ใช่
ก็เป็นคนที่เป็นพระที่สอนวิปัสสนา ซึ่งเราพอมาปฏิบัติแล้วเนี่ย
อืม
เวลาตอนแรกฟังท่านเทศน์แล้วไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็ไม่รู้ง่วงนอน
เจริญพร
เอ๊ะท่านเทศน์อะไรนะไม่รู้เรื่อง
เจริญพร
แต่เมื่อมาเรียนวิธรรมแล้วรู้ รู้ว่าอะไรคือรูป อะไรคือนามนะคะ อะไรคือตัวรู้
เจริญพร
อะไรคือทุกผู้ถูกรู้ ฟังแล้วรู้เรื่องขึ้น
เจริญพร
เข้าใจขึ้น ศรัทธาในพระพุทธศาสนามากขึ้น แล้ว เวลาเราเกิดอะไรกับตัวเองก็จะพิจารณาเช่น
เจริญพร
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นเข่า ก็จะพิจารณาดูว่า
อืม ใช่
เอ๊ะ การเป็นเข่าเนี่ย มันอะไรประกอบมั้งนะ มันก็จะมีเวทนาใช่ไหมคะพอมันมีเวทนาเกิดเราก็จะดูว่าดวงจิตตรงไหนในเวทนาประกอบด้วยอะไรบ้างเจตสิกอะไรบ้าง
อืม อ่าฮะใช่ อืม เจริญพร
รูปมันเป็นอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้เองคือจิต เมื่อจิตไปรู้นั่นคือผู้รู้ ส่วนรูปเป็นผู้ถูกรู้
เจริญพร
อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เจริญพร อยากจะถามเทคนิคเพราะว่าอันนี้สำคัญเลยว่าเรา เรียนอภิธรรมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะยากจะจำยากต้องมาแยกแยะในแบบสังคหะในการที่จะสงเคราะห์ในการที่จะ จำก็มีตัวเลขเยอะแยะมากมายทั้งแปดสิบเก้าทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วก็ห้าสิบสองทั้งสิบแปดทั้งยี่สิบแปด ยากมากในเรื่องของยกเว้นนิพพานนะมันจะง่ายหน่อยก็เหลือแค่หนึ่งแล้วก็ดูรายละเอียดไม่ยากแต่ว่าอาจารย์นะมีวิธีการที่จะแยกแยะหรือวิธีการจำอย่างไรหรือมีวิธีการทำอย่างไรที่ให้มันสามารถจะกระจายแล้วก็ทราบในรายละเอียดแล้วก็จำได้ด้วยเจริญพร
ค่ะ ก็ อืม ตอนเวลานั่งเรียนนะคะ
จ้ะ
ก็นั่งเรียนด้วยความตั้งใจ
เจริญพร
คือเมื่อเราตั้งใจเนี่ยเราก็มองนะ แต่ยังไม่ได้จดเลยนะคะ
จ้ะ
ก็ดูแล้วเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมันทันสมัยเราสามารถมีมือถือเนี่ย
เจริญพร จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ถ่ายบนกระดาน พอเรา
เจริญพร
ขณะเรียนเนี่ยนั่งตั้งตั้งใจฟัง
อือฮึ
เมื่อกลับไปบ้านเราเราถ่ายรูปไว้ใช่ไหมเราก็ไปจดเลคเชอร์เมื่อจบเลคเชอร์เสร็จเราก็มาสรุป
เจริญพร เจริญพร
มาสรุปแล้วก็มีโอกาสได้มาติวเพื่อนนะคะ
อา
ก็มีความรู้สึกภูมิใจว่าเออโอเค
ๆอะฮะ สวย
เราไม่ได้เป็นพระนะ แต่เราสามารถทำธรรมทาน
อือฮึ
แล้วผู้ที่ได้รับธรรมทานของเราก็คือผู้เพื่อนที่เราเรียนมาด้วยกันซึ่งทุกคนก็อยากรู้ไง
ใช่ ใช่
คิดว่าเป็นการที่มอบสิ่งที่ดีๆให้นะคะ
อือฮึอืม
แล้วรู้สึกภูมิใจ แล้วเวลาเรียนเนี่ยอย่างสมมติว่าดวงจิตมันมีเท่าไหร่ เอามาพิจารณาตัวเราเอง
อืม
มันจะช่วยให้เราจำ เพราะว่ามันจะไม่มีใครที่จะไปจำเรื่องของคนอื่นหรอก ส่วนใหญ่จะจำเรื่องของตัวเองก่อนใช่ไหมเอามาใส่ตัวเองว่า
<chuckles> ถูกต้องใช่
เออ อันนี้นะ
อือฮึ
อย่างเงี้ย จักขุประสาท
ใช่
อ๋อ มันตานี่นะ
อืม
แล้วมันยังไงล่ะ
อือฮึ
มันมี
ใช่
มีปรากฏว่ามันเป็นอะไรจุดดำๆเล็กๆซึ่งเมื่อไปเทียบกับทางวิทยาศาสตร์
อืม
ทาง ทางหมอปัจจุบัน โอ้ มันจริงนะ ท่านพระพุทธองค์รู้ได้ยังไง
ใช่
อย่างเงี้ย
อืม
หูนะ อันนี้นะเราก็เทียบกับภาษาบาลีที่เราเรียนใช่ไหมคะ
อืม อืมอือฮึ
รูป ยี่สิบแปด มีอะไรบ้างล่ะ
อะฮะ
ที่ไม่มีอันเดียวก็คือ เพราะว่าอิทธิใช่ไหม มีเฉพาะผู้หญิง
อือฮึ
ป
อือุฮึ
ริสินทรีย์มีเฉพาะผู้ชายนอกนั้นมีเหมือนกันหมดเลย
ถูกต้อง อือฮึ
อย่างเงี้ย พอเรามาเทียบกับตัวเราเอง มันทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
อืม อือฮึ
แล้วก็ไม่ต้องท่องมาก
อืม
แต่ถามว่าท่องไหมก็ต้องท่อง เพราะมันก็จะต้องมีบาลีให้เราท่องนะ
ถูกต้อง
ก็คือท่องท่อง
อือฮึ
แต่ว่าท่องแล้วต้องเอามาพิจารณาตัวเรา
อืม อืม
จะช่วยในเรื่องการจำนะคะ
อืม
เมื่อเราจำได้แล้วเนี่ย คืออาจจะไม่เหมือนคนอื่น ก็คือเวลาตัวเองเนี่ยจะอาศัยที่ว่ามันพิจารณาพอ พอแล้วก็มาคิดนะคะ พอมันจำได้แล้ว มันไปได้แล้วมันเข้าใจค่ะ
อา
นะคะแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเรียนให้รู้ใช่ไหมคะ
สุดยอดเลย
รู้ให้จำแล้วก็นำไปคือให้เพื่อนๆน่ะ
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ แล้วมันก็เหมือนกับว่าเราได้ทบทวนแล้วทบทวนอีก มันก็เลยทำให้เราแบบดีขึ้น
อืม ใช่
เวลาสอบก็สบายใจ
ใช่
ไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สุดยอดเลย แล้ววิธีการที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เมื่อเราเรียนอภิธรรมแล้ว อย่างงี้ ทำอย่างไรที่จะได้ประโยชน์ อย่า โดยแพร่หลายแล้วก็ทั่วถึง ขอเจริญพร
ก็คือตอนนี้ก็คือนอกจากมาใช้ในตัวเองนะคะ
ครับ
ถามว่าถ้าเกิดตัวเองเนี่ยตอนนี้ได้อะไร เมื่อก่อนเป็นคนขี้โมโห
อือฮึ
เอาแต่ใจตัวเองนะคะ
อือฮึๆ
ก็คืออัตตาตัวตนสูงอะนะคะแต่เมื่อมาเรียนแล้วมีความรู้สึกละ
อือฮึเจริญพร อือฮึ
ปล่อยวาง แล้วก็คือให้เพื่อคนอื่นด้วย
อือฮึ ใช่
แล้วก็ให้ แล้วก็อารมณ์สงบลงเย็นลง
อือฮึ
เป็นผู้ที่มีจิตใจเผื่อแผ่คนอื่น
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จะนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเราเอง
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็แบบว่าเวลาท่านเจ้าคุณก็ยังบอกว่าเมื่อเราเรียนแล้วเราต้องมาใช้ในชีวิตประจำวันถามว่าตัวเองใช้ไหมใช้
อืม อือฮึ
ก็จะพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะ แทนที่เราพิจารณาเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยในตัวเรานะคะเนี่ยค่ะที่เราทำถามว่าได้อะไร เพราะเราเรียนมันจะมีอนุสติสิบด้วยใช่ไหมคะ
อือฮึ อะฮะ ๆ ใช้กรรมฐาน
ก็ตัวเองก็จะนึกว่า อ๋อ ตอนนี้นะเราพิจารณาก็คือธรรมานุสตินะใช่ไหมคะอภิธรรมเราคิดไป
อือฮึอือฮึอืออา
อ้อพอเราพอได้ธรรมานุสติเรามีความรู้สึกศรัทธาพระพุทธองค์อ๋อได้พุทธานุสติอีกแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นพระที่มาสอนอ๋อสังฆานุสติอีกก็คือนึกถึงคุณความดีแล้วนอกจากนั้นยังพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็พยายามรักษาศีลให้มั่นคงขึ้นก็ได้ศีลานุสติ
อือฮึ อาๆ อา จ้ะอือฮึ อือฮึ
และประการสุดท้ายก็คือจาคานุสติก็คือรู้จักการบริจาคทาน
อะฮะ อะฮะอือฮึ
คือตรงกับที่พระพุทธองค์บอกว่าเอ่อการให้จะลดในเรื่องความขี้เหนียวความตระหนี่นะคะ
ความโลภ อาความตระหนี่
ก็เลยแบบมีความรู้สึกซึ้งแล้วก็ภูมิใจ
อืม
แล้วค่ะ
สุดยอดมาก อันนี้นำไปใช้ลดอารมณ์ร้อน ถอนอารมณ์ร้าย แล้วก็ใส่อารมณ์เย็นแต่ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้เราได้เห็นสัจธรรม และมองทุกอย่างเป็นธรรมะ มันก็เลยลดละในส่วนที่จะทำให้เกิดความเศร้าหมองแห่งจิตได้
ใช่
อันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะ
ใช่
อาจารย์
ค่ะ
วรรณพร
ลาภเกิดค่ะ
ลาภเกิดนะ วันนี้ก็ลาภเกิดจริงๆ วันนี้ก็มาเจอกันนะ ช่วงเวลา
ค่ะ
ที่จะต้องถวายภัตตาหาร เดี๋ยวยังไงมีเวลาก็จะได้สัมภาษณ์ต่อนะ ขอเจริญพรในขอบคุณมากๆ
ค่ะ
อันนี้เป็นความจริงที่นำไปใช้เทคนิคด้วย
ค่ะนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรสาธุ
พอใช้ได้ไหมคะท่าน
จะได้จะได้